รก็พูดอย่างขึ้นเสียงเดียวกันว่าให้กลับมาที่ตัวเรา ธรรมะไม่ใช่ข้างนอก ข้างนอกเป็นสมุทัยข้างในเป็นมรรคพยายามชี้ให้ไปเห็นที่แก้ที่ตัวเราเอง ธรรมะไม่ใช่ไปแก้คนอื่นนะประมาณนี้ ถ้าไปชี้ให้คนอื่นไปแก้คนอื่นไม่ใช่ธรรมะ เห็นไหมโบราณเขาบอกว่าคนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัว ถ้าไปแก้คนอื่นเนี่ยพยายามเอาจุดไม่ดีของคนอื่นมาพูดมาประจานมาอะไรเงี้ย มันไม่ใช่วิสัยของนักธรรมะ มันเป็นนิสัยของคนพาล นะ คนเราจะดีจะชั่วมาขนาดไหนเมื่อวานเนี้ยแต่วันนี้ถ้าเขาทำความดีเป็นคนดีขึ้นมา นั่นแหละเรียกว่า เป็นมงคลต่อตัวเขาต่อสังคม